อ่ะโอเคอ่าคำว่าสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อันนี้เราได้ของใหม่มาแล้วนะครับผม เอ่อเป็นปลอก liner อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ในคลิปคลิป ที่ซ่อมเครื่องรถตักนะครับ อันนี้เป็น ยาง O-ring นะครับ คือเป็นตัวกันน้ำนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อกันน้ำมันทั้งหมดมีสองตัวนะครับ มีสองมีสองตัว ก็ สูบละสองเส้นนะครับ มีสองร่องเอ่อมีร่องนี้ กับร่องนี้นะครับผม ก็ น้ำจะเข้าไปเลี้ยงตรงนี้นะครับ เลี้ยงปลอกโดยตรงนะครับ มัน ความยากความง่ายก็คือ เอ่อตอนที่เราใส่ไปเนี่ย เราก็ต้องทดสอบน้ำด้วยว่าน้ำมันรั่วหรือเปล่านะครับ เช็คน้ำเช็คอะไรให้หมดนะครับ อันนี้ของส่งมา จาก เอ่อทาง อะไรนะ ยุทธยานะครับ ยุทธยามาทั้งปะเก็นนะครับปะเก็นแล้วก็ เอ่ออันนี้กองเป็นกองน้ำมันเครื่องกองน้ำมันเครื่องแถวนี้ไม่มีเลยนะครับ เทียบรุ่นก็หาไม่ได้ต้องสั่งเอานะครับผม แล้วก็มี ลูกสูบใหม่นะครับ เป็นลูกสูบ อันนี้ตอนแรกสั่งลูกเดียว แต่ว่าอันนี้ทางร้านน่าจะจัดให้เป็นสี่ลูกไปเลยนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนปลอก ก็ดีเหมือนกันจะได้คล้ายๆแบบฟิตใหม่นะครับ ลูกใหม่ก็จะสวยๆหน่อยอย่างเงี้ย ลูกใหม่นะครับผม แล้วก็มีแหวน แหวนชุดใหม่นะครับ เป็นชุดแหวนแพ็คมาเป็นกล่องนี้นะเป็นกล่อง แพคเกจจิ้งเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มีสลักมีพินล็อกใหม่นะครับ ส่วน ตัวเสื้อสูบทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยว สวมปลอกลงไปนะครับ สวมปลอกเนี่ย มันก็เสี่ยงอยู่ว่าใส่ดีไม่ดีด้วย เพราะว่าหนึ่งโอลิงมันขาดได้นะครับ ถ้าใส่ไม่เป็นนะครับ ก็ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ อัดลงไปนะครับผม ก็สภาพล้างเสร็จก็จะเป็นนี้ส่วนปั๊มตัวนี้ทำมาใหม่นะครับผม ฝาสูบที่ให้ดูนะครับ อยู่นู้นยังไม่ล้างนะครับ เดี๋ยวรอสวมปลอกแล้วก็ใส่ลูกนะครับ ใส่ลูกเข้าไป แต่ว่าใส่ปลอกนี่รองน้ำก่อน ผมจะเอาไป พอใส่ปลอกเสร็จต้องลองน้ำทดสอบน้ำนะครับ ว่ามันรั่วหรือเปล่า เพราะมันมีบางเคสก็คือใส่เข้าไปเนี่ย ลูกยางมันอาจจะขาด นะครับ แล้วก็ทำให้น้ำนี่รั่วเข้าเครื่องได้ดันร่องน้ำมันจะอยู่ช่วงนี้ อยู่ตรงนี้ มองเห็นไหมไม่น่าจะเห็นนะอ่า มันจะอยู่ช่วงนั้นแหละ มันจะเป็นขอบอย่างนี้แหละครับ แต่โอลิงใช้โอลิงสองตัว ตาน้ำจะเป็นอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมมันทะลุ ทะลุทะลุหากันได้ทะลุหากันได้นะครับ น้ำก็จะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง อ่าบางรุ่นนะครับที่เป็นปลอก liner บางรุ่นก็จะเป็นปลอกสวมธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นลูกสูบเก่า นะลูกสูบเก่าเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ก็ถือว่า ฟิตใหม่คล้ายๆฟิตใหม่แต่ฟิตใหม่จริงๆอ่ะต้องรื้อหมดนะครับต้องรื้อหมด แต่นี่เราทำ ปั๊มทำอะไรไปแล้วนะฮะแล้วอีกอย่างรถตักเนี่ย ทำใช้งานภายในสถานที่นะครับไม่ได้วิ่งไกลก็เลยทำ ถ้าทำแบบเนี้ยถือว่าทำจบก็คือแบบอยู่ได้นานเหมือนกันนะครับ อยู่ได้นานเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าน้ำไม่แห้ง น้ำไม่แห้งน้ำมันเครื่องไม่แห้งแค่นี้พอนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมรีบๆทำเครื่องให้เขาครับผม